สวดมนต์ให้เย็น โดยหลวงพ่อพุทธานิโย บทสวดมนต์ที่เราจะยึดเป็นหลัก วิธีปฏิบัติ ถ้าเรามีดอกไม้ ธูป เทียนบูชาพระพุทธรูป ก็ให้กล่าวคำว่า อิมินาสักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อันนี้เป็นคำบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อโน้มน้าวจิตของเราให้มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า อันดับต่อไปก็ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ กราบทีหนึ่ง สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบทีหนึ่ง สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบทีหนึ่ง ทีนี้ก็มาสำรวมจิตให้แน่วแน่ ต่อคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปสำรวมจิต สวดบทอิติปิโส อิติปิโสวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ กราบทีหนึ่ง แล้วสวดบทสวากขาโตต่อไป สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ กราบทีหนึ่ง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐะ ปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ กราบทีหนึ่ง ทีนี้อันดับต่อไปก็ตั้งใจเจริญพรหมวิหาร อหังสุขิโตโหมิ นิทุกโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนีโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ อันนี้บทเมตตาตน ต่อไปก็แผ่เมตตาสัตว์ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตาอนีคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ นี่บทแผ่เมตตา ทีนี้ก็สวดบทกรุณาต่อไป สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ อันนี้เป็นบทมุทิตา ทีนี้สวดบทอุเบกขาต่อไป สัพเพสัตตากัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภาวิสันติ อันนี้เป็นยอดแห่งบทสวดมนต์ให้ทุกคนพยายามท่องจำให้ได้ แล้วพยายามสวดทุกวันทุกวัน ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็น ถ้ามายึดบทสวดตามที่กล่าวนี้อย่างมั่นคงแล้ว ก็ตั้งใจสวดอย่างต่อเนื่องกันทุกวันทุกวัน ไม่ต้องไปสวดคาถาบทอื่นก็ได้ ให้สวดเฉพาะเท่าที่กล่าวมานี้ ทำจิตให้มั่นคงต่อบทสวดนี้อย่างแน่วแน่ ยอดพระกันไตรปิฎก คาถาชินบัญชร หรือคาถาอื่นๆนี้ ไม่จำเป็นต้องสวดก็ได้ มีนายคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อ เมื่อสองสามวันมานี้ เขามาปรึกษาว่า ทำไมผมยิ่งสวดมนต์ ขยันสวดมนต์ สวดคาถาชินบัญชรวันละเก้าจบสิบจบ บทอื่นก็หลายจบ หนังสือยอดพระกันไตรปิฎกนี่ ผมจำได้และสวดได้หมดทุกตัว ผมนั่งสวดมนต์อยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ยิ่งสวดมนต์ไปเท่าไหร่ แทนที่ว่าจิตมันจะเย็นลง มันกลับทำให้ร้อน นอกจากมันจะทำให้ร้อนแล้ว ผมกับภรรยาของผม ต่างคนต่างสวดเก่งเหมือนกัน แต่พอออกจากห้องพระมาแล้ว หาเรื่องทะเลาะกันทุกที ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่า บทสวดมนต์ตามที่คุณสวด มันมีแนวโน้มไปในทางไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์นี่ ถ้าเกิดสวดมากๆเข้า มันเกิดมีอาถรรพ์ มันเป็นพลังมนต์ครอบคลุมจิต มนต์ไสยศาสตร์ทำให้เกิดพลังร้อน เมื่อเกิดพลังร้อนแล้ว มันก็อยากจะลองของ ในเมื่อหาใครที่จะมาเป็นคู่ปะทะ หรือทะเลาะไม่ได้ ก็ทะเลาะกันเอง คนบางคนสวดมนต์ทางไสยศาสตร์ ยิ่งสวดมากเท่าไหร่ จิตใจก็ยิ่งโหดเหี้ยม นั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์ เวลาค่ำคืนห้าทุ่มหกทุ่ม พอออกจากสวดมนต์ที่นั่งสมาธิมาแล้ว มาทุบตีเมียของตัวเอง อันนี้มันเป็นเพราะพลังมนต์ไสยศาสตร์ บันดาลให้เป็นไปเช่นนั้น มนต์อันใดที่มีแนวโน้มไปในทางไสยศาสตร์ มนต์อันนั้นทำให้จิตร้อน เพราะมันมีพลังร้อน แต่พลังของพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พลังพรหมวิหาร มันทำให้เกิดพลังเย็น เป็นไปเพื่อผูกมิตรไมตรีกับสิ่งทั้งปวง ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย ไม่ผ่านหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนทุกคนจำเอาไว้ บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดก็คือ พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็แผ่เมตตา ทีนี้เมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้ว จะนั่งสมาธิต่อไป เมื่อเลิกจากนั่งสมาธิแล้ว ก็จะลุกจากที่นั่งสมาธิ ให้น้อมจิตน้อมใจอธิษฐาน ถึงบุญบารมีที่เราได้ปฏิบัติมา แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอให้มารับส่วนบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าพเจ้านี้